สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับให้ทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นะฮานอยปกติอันนี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ เป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาดูเลขก็ขอขายของก่อนนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้จะมานำเสนออะไรนะครับ สินค้าที่ดีๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่ดีก็จะไม่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับสมาชิกนะครับ ก็จะมอบสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับมาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างนี้นะ อันนี้คืออะไร อาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมนะ Plant Based Plant Based นะครับ Plant Based Isolate นะครับ Plant Based Isolate นะครับประมาณนี้มีโปรตีนจากพืช7ชนิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดถุงโปรตีนนะครับ Open here นะครับครั้งแรกก็เปิดตรงนี้นะครับก็แกะดึงขึ้นตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นด้านบนถุงนะครับ หลังจากที่ท่านซื้อมาแล้วนะแล้วก็มาวิธีเปิดตรงนี้นะครับดึงออกแนวเดินนะครับตามนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นออกเป็นเศษสิ้นเป็นคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมแล้วเราก็ ตักออกมาใช้เลยนะครับประมาณนี้ครับ Plant Based Isolate นะครับ Plant Based Isolate อาหารเสริมนะครับ ดีนะมีขายได้ดีมากๆเลยขายเยอะ ขายได้เป็น หลายแสนชิ้นนะนี่นะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนประกอบของเขานะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ อาจารย์จะวางลิงก์ข้างล่างนะครับ ใครสนใจก็ คลิกเข้าไปดูนะครับ ประมาณนี้นะครับคลิกเข้ามาดูเลยนะครับตามนี้นะครับ โอเคนะครับมาดูวิดีโอหน่อยหนึ่งดูวิดีโอหน่อยหนึ่งนะ300 บาท369 บาทนะ369 บาท300 บาท369 บาทนะครับ นี่นะครับ ดูวิดีโอกัน
ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าลืมเสริมโปรตีนนะคะด้วย plant-based โปรตีนจากแบรนด์ค่ะอันนี้เป็นโปรตีนพืช7ชนิดนะคะที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อและลดไขมันค่ะเหมาะกับผู้ป่วยที่ทานอาหารหรือว่าคนที่อยากเพิ่มโปรตีนนะคะ
ได้ยินไหม
ก็สามารถทานได้ค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายค่ะและที่สำคัญเลยเขาเป็น plant-based โปรตีนนะคะคนที่ทานเจหรือว่ามังสวิรัติก็ทานได้เช่นกัน
โอเคนะครับ ตามนี้เนาะ ครับ เราก็มาดูเลขเราค่ะนี่ ขอขอบพระคุณนะครับที่ทน <laughs> ชมสินค้านะครับถ้าไม่ดีจริงก็จะไม่นำมาใช้มาให้ท่านผู้ชมมาฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ฮานอยปกตินะครับมาดูเลขกันเลยค่ะเนี่ยออกเวลา6 โมงเย็นนะ0กับ1นะครับ0กับ1นะ0กับ1จดเอาเฉพาะ0 1 2 3 4 5 6ก็พอนะครับแล้วค่อยไปจับคู่กันทีหลังก็ได้ถ้าเกิดกลัวมันไม่ทันนะ ถ้าเกิดใครรู้จักวิธีก็เอามือไปแตะวิดีโอให้มันหยุดไว้ก่อนแล้วก็จดเอานะครับหรือไม่ก็ capture หน้าจอนะครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นมันวิธีถ่ายภาพหน้าจอมันไม่เหมือนกันนะต้องศึกษาดูของใครของมันนะครับประมาณนี้นะ0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6นะครับ แบบนี้เลยนะครับใครชอบวินก็จับวินใครชอบเจาะก็จับเจาะใครชอบรูดก็รูดนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้เฮงๆเด้อขอให้มาบุญมาล่างนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ